สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ นั่งเรือนะ จากวัดไร่ขิงนะครับ ไปยังที่ตลาดน้ำดอนหวายกันนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับ ก็จะบอกทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจุดขึ้นนะครับ แล้วก็ค่ารถ วิธีการเดินทางต่างๆนะครับ ก็คือดูได้นะที่คลิปนี้เลย อย่างแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มาที่วัดไร่ขิงนะ แล้วก็เดินตรงกันมาให้สุดทางเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ต้องไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ ซึ่งตั๋วนะครับ ก็จะคือราคา หกสิบ บาท ซื้อได้นะครับ ยังบริเวณนี้เลย หกสิบ บาทก็คือทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะครับ จ่ายทีเดียวเนี่ยได้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะ ตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะครับ ทุกคน แล้วเราก็จะเตรียมออกนะครับ แต่คือข้อเสียของเรือที่เนี่ยก็คือว่ามันค่อนข้างร้อนนะครับ ถ้านั่งอยู่ริมเรือครับ ผมก็โดนแดดไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะครับ ทุกคน ก็คืออย่าลืมเก็บตั๋วไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางนะ ไปที่ตลาดน้ำดอนหวายกันนะครับผมระหว่างนั่งเรือนะครับ เขาก็จะมีไกด์มาพูดให้ฟังนะ ทุกคนนะครับ ลองไปฟังไกด์
ที่ของวัดไร่ขิงเนี่ยจะมาสุดที่หลังคาโค้งๆสีน้ำเงินที่เราเห็นข้างๆเนี่ย ที่วัดไร่ขิงเนี่ยจะมาสุดที่ตรงนี้ วัดไร่ขิงเนี่ยมีเนื้อที่นะครับสองฝั่งแม่น้ำรวมกันเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าไร่นะครับ มีด้วยกันสองโรงพยาบาล ด้านซ้ายมือเนี่ยมีโรงพยาบาลสัมพานนะครับหนึ่งที่ ส่วนฝั่งวัดเนี่ยมีอีกหนึ่งโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ที่รักษาเกี่ยวกับเรื่องตา เดิมนะครับ ชื่อว่าวัดมงคลจินดาราม วงเล็บวัดไร่ขิง คนส่วนใหญ่รู้จักแต่วัดไร่ขิงวัดไร่ขิงนะครับ ชื่อเดิมนะครับ ชื่อว่าวัดมงคลจินดาราม ตามประวัตินะครับ ตามตำนานนะครับ หลวงพ่อไร่ขิงเนี่ยมีด้วยกันห้าพี่น้อง
นั่งมาสักพักหนึ่งนะครับทุกคน เขาก็จะมีเรือแบบนี้นะ ซึ่งเป็นเรือขายน้ำ ขายพวกไอติมนะครับ มาจอดข้างๆเราแบบนี้นะ แล้วก็คือมาขายของบนเรือ เออ ก็แปลกใหม่ดีนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะในคลิปนี้นะครับ มีน้ำก็มีหลายแบบนะครับ มีน้ำผึ้ง น้ำแตงโมนะครับ น้ำมะพร้าว หรือว่าใครสนใจเป็นไอติมเนี่ยเขาก็มีขายเหมือนกันนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ คืออยู่ติดเรือแบบนี้เลยนะครับ อ่า บริการทุกระดับประทับใจนะครับใครสั่งนะครับ เขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้นะครับ บนเรือแบบนี้เลยนะ เรียกได้ว่าดูแลดีดุจญาติมิตรเลยครับผม
ความลึกแม่น้ำนะครับ ตอนนี้ที่เรากำลังนั่งกันอยู่เนี่ยจะลึกอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรโดยประมาณนะครับถึงกลางแม่น้ำเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สิบ เมตรนะครับ ตอนนี้น้ำในแม่น้ำเนี่ยขึ้นเต็มสุดแล้วกำลังเริ่มไหลลง
นั่งมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ผ่านมาสักพักแล้วนะ ตอนนี้ก็ได้เห็นนะครับว่ามีของมาขายบนเรือนะครับ เรือก็จะมาจอดใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับผม อีกแป๊บเดียวเนี่ย เรือครับ เขาก็จะถอยห่างออกไปแหละ ก็คือคนที่ขึ้นมาบนเรือครับ ก็จะถอยเรือกลับนะครับ อ่า มีโบกมือด้วยนะ ใครสนใจนะครับ ก็ลองมานั่งกันได้นะครับที่นี่นะ
แถวนี้นะครับซื้อขายกันเนี่ย จะอยู่ที่ไร่หนึ่งเนี่ยประมาณ หกถึงแปด ล้านนะครับต่อไร่ เผื่อใครหาซื้อนะครับอยากถูกก็ล่นขึ้นมาทางนี้นะครับ หกถึงแปด ล้าน ลูกโยนได้ บ้านไหนเนี่ยถ้าไม่ทำผักบุ้งนะครับเขาจะเอากอลำเจียกเนี่ยมาปักไว้ ข้อดีของกอลำเจียกเนี่ยกันลูกคลื่นจากเรือได้อีกอย่างหนึ่งก็คือรากมันจะยาว ถ้าเรามาหน้าแล้งเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันต่างระดับไปเลยตื้นแล้วมันดียังไง ตรงนี้แหละที่จะกลายเป็นที่งอกในอนาคต ก่อนถึงตลาดดอนหวายเนี่ยผมแนะวิธีซื้อของให้นิดนึงเดี๋ยวเราลงเรือเราเดินเลี้ยวขวาลงตลาดพอลงตลาดปุ๊บถ้าใครจะทำบุญเดินตรงไปจะมีศาลาทำบุญส่วนใครจะทานข้าวเนี่ย ด้านขวามือเนี่ยเห็นหลังคาเขียวๆน้ำตาลเนี่ยอันนี้จะเป็นเป็ดเห็นคนนั่งด้านในเยอะๆนะ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับทุกคนตลาดน้ำดอนหวายนะครับ สังเกตว่าที่นี่นะครับก็จะมีแพริมน้ำแบบนี้นะครับ เป็นจุดที่มีร้านอาหารขายนะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ในระหว่างแพแต่ละแพครับ แต่ก็จะเป็นวิวน้ำแบบ ริมน้ำแบบนี้เลยนะบรรยากาศก็ ดีนะครับผมนั่งริมน้ำแบบนี้นะครับ ทานข้าว เรือครับเขาก็จะมาจอดเทียบท่านะครับ ตรงบริเวณนี้เลยนะครับทุกคน สังเกตได้ว่าก่อนขึ้นเรือมาเนี่ยครับ เขาจะมีการมาถ่ายรูปเรานะ แล้วเขาก็จะมาอัดกรอบนะครับ แล้วก็ ขายกันเนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อเนี่ยเขาก็จะถามก่อนนะครับ เหมือนเป็นเรือนำเที่ยวอะครับทุกคนก็ มาถ่ายรูปเราแล้วก็ มาขายเป็นรูปภาพแบบที่ใส่กรอบนะครับ ก็น่ารักดีนะใครที่อยากเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ก็มาซื้อได้นะครับผม ทุกลำที่ขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีถ่ายรูปแล้วก็อัดกรอบไว้แบบนี้หมดเลยนะครับ อ่า ก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะ ตลาดน้ำดอนหวายนะครับ ก็จะอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากครับ เป็นตลาดน้ำที่ใกล้กรุงเทพนะครับ หลังจากเดินทางมาเหนื่อยมากนะครับ ผมก็จะมาแวะกินน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นร้านน้ำแบบคุณป้าเขาขายนะครับ อ่า สั่งเป็นชานมไปนะครับทุกคน ก็ไม่แพงนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า บาทครับ รสชาติก็ดีนะครับ แล้วเขาใจดีมากครับ คือเขาเห็นว่าผมกินหมดเร็วใช่ไหม เขาก็เลยทำให้เพิ่มอีกแก้วหนึ่งนะครับ แบบไม่คิดตังค์เลย เออ ก็คนไทยก็ใจดีแบบนี้เลยนะครับผม สุดยอดเลยฮะ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาเดินกันที่ตลาดน้ำดอนหวายกันนะครับ ตลาดน้ำดอนหวายนะครับ เรื่องแบบเด่นๆของเขานะ แล้วก็ของกินที่คนเนี่ยชอบมาซื้อกันครับ ก็คือเป็ดพะโล้ครับ ใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็อย่าลืมไปลองที่จะกินเป็ดพะโล้กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาสักพักหนึ่งนะครับ จะเจอกับโรงเรียนครับ ก็คือโรงเรียนวัดดอนหวายนะครับ อ่า ที่นี่จะเป็นโรงเรียนประถมนะครับทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเดินกลับที่ตลาดดีกว่าครับ จะเจอกับร้านขนมปังแบบนี้นะ ร้านขนมปังแบบนี้ครับ ก็จะมีขายหลายร้านเลย ซึ่งผมก็ลองซื้อมากินนะครับ อ่ะ นี่จะเป็นพวกแพริมน้ำนะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งเนี่ยครับ ก็จะเป็นโซนแบบแนวของฝากนะครับ อ่า ใครที่มาเที่ยวเนี่ยก็สามารถมาซื้อของฝากได้ โซนใกล้ๆกันนะครับ ก็จะมีร้านต้นไม้นะครับ เป็นพวกแบบไม้พันธุ์ต่างๆเนี่ย ที่เราให้ทุกคนได้มาดูกันนะครับผม ถัดไปครับจะเป็นโซนวัดนะทุกคน ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือวัดดอนหวาย ก็ต้องมีวัดใช่ไหมครับ คนก็จะมาเที่ยววัดแล้วก็เที่ยวตลาดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะวัด คนก็จะมาทำบุญกันนะครับผม ที่นี่นะครับก็อยู่ตำบลบางกระทึกนะครับ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะ มีความมานะครับที่ยาวนานเก่าแก่มากๆนะครับ ตั้งแต่อดีตในสมัยรัชกาลที่หกนะครับ จนถึงปัจจุบัน ทำให้บ้านเรือนบางหลังนะครับ ก็ยังมีบริเวณในตลาดนั้นเนี่ยก็ยังคงเป็นบ้านไม้เก่าอยู่นะครับ ตั้งแต่ริมแม่น้ำท่าจีนนะ วัดดอนหวายหรือว่าวัดคงคารามดอนหวายนะครับ วัดแห่งนี้นะครับ ก็เป็นวัดที่มีช่วงเวลาในการสร้างนะครับ ที่ใกล้เคียงกับวัดไร่ขิงนะครับ ทุกคน บริเวณวัดเดิมนะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของโรงหีบอ้อยนะครับ ประชาชนนะครับ ก็มักมาไหว้ขอพรหลวงพ่อวิไลเลิศนะครับ ซึ่งประดิษฐานเป็นองค์ประธานในพระอุโบสถนะครับ รวมถึงหลวงพ่อวิสาหาร พระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่เป็นพระประธานภายในวิหาร ด้านซ้ายและขวาครับ มีพระโมคคัลลานะ และพระสารีบุตร พระอัครสาวก ข้างวิหารมีเจดีย์รูปเหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสอง อยู่ทางทิศตะวันออก และทางทิศใต้มีเจดีย์ทรงลังกา ฐานสูง จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราจะมานั่งเรือกลับกันนะครับ ทุกคน ก็จะมารอตรงริมแม่น้ำตรงแถวนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะนั่งกลับกันนะครับ แต่ต้องรอเรือมาก่อนนะครับ ซ้ายขวาครับก็จะเป็นแพเหมือนกันนะครับ จะเป็นแพท่าจีนแล้วก็แพสินสมุทรนะครับทุกคน โอเค จะกลับกันเนี่ยครับ ก็อย่าลืมตั๋วด้วยนะ ตั๋วเนี่ยก็สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบอกว่าเราจะได้กลับกันนะครับ อ่า ก็คือซื้อเที่ยวเดียวนะ หกสิบบาทไปกลับนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ ก็คือที่สังเกตเนี่ยก็คือว่าคนนะครับ เขาก็จะมาต่อแถวกลับกันใช่ไหมครับ มันไม่มีรอบกลับอะครับ คือจะกลับตอนไหนก็ได้ แบบคนต่อแถวหลังๆอาจจะไม่ได้ขึ้นเรือก็ได้นะครับ เพราะว่าเรือเต็มไปก่อนเนาะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นข้อเสียนะครับ ที่ผมเจอนะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าบางทีเขาไม่ได้ตรวจบัตรนะครับ ว่ามีตั๋วจริงหรือเปล่าอะไร อันนี้ครับก็จะเป็นข้อเสียนะครับที่ผมขึ้นมาแล้วเนี่ยสังเกตนะครับ ถ้าใครคิดว่ามีอะไรอีกนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะ เพื่อเจ้าของเขามาเห็นเนี่ย เขาจะได้เอาไปปรับปรุงนะครับ แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นเนาะ โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับทุกคน ก็จะใช้เวลาในการเดินทางน่ะไม่นานมากนะครับ อ่า แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ประมาณไม่เกินชั่วโมงครับ ก็จะถึงวัดไร่ขิงกันแล้วนะครับ งั้นเรานั่งเรือกันไปยาวๆเลยสำหรับเรือดอนหวายวัดไร่ขิงนะครับ ก็จะออกทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่เวลา ห้าโมงนะ หรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ใช้เวลาเดินทางนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นครับ ก็ถึงแล้วนะครับ ไม่เกินชั่วโมงแน่ๆนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงที่วัดไร่ขิงแล้วนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรารอเรือนะครับ ไปจอดที่ท่าเรือกันนะ แล้วเราจะได้ขึ้นฝั่งนะครับ ไปที่วัดไร่ขิงนะ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนกับการนั่งเรือจากวัดไร่ขิงนะครับ ไปยังตลาดน้ำวัดดอนหวายนะครับ สังเกตได้ว่าก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ แค่นั่งไปกลับนะครับ ค่าตั๋วหกสิบบาทนะ ก็ถูกมากนะครับ ใครที่อยากไปเที่ยววัดไร่ขิง หรือว่าอยากไปต่อนะที่ตลาดน้ำวัดดอนหวายนะครับ ก็สามารถมานั่งเรือได้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ฮะ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย